ดังๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕하세요 안녕하세요 สวัสดีครับ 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 หนุ่มๆครับ ทักทายพี่ๆสื่อมวลชน แขกผู้มีเกียรติสปอนเซอร์ อย่างเป็นทางการครับเรียนเชิญครับ
우선 인사 소개부터 부탁드리겠습니다.
สวัสดีครับผมชื่อยงกวนอายุ26ครับวันนี้รบกวนด้วยครับ
เย้
สวัสดีครับผมชื่อยุนมินครับอายุ21ครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
สวัสดีครับผมชื่ออูเชยครับผมอายุ19ปีครับฝากตัวด้วยครับ
จียองถามหน่อยสิว่าเมื่อกี้เนี่ยพวกเขาได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการเต้นกับน้องๆด้วยรู้สึกตื่นเต้นหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
지금 솔직히 처음으로 이렇게 기자분들 앞에서 18명의 우리 태국 참가자분들이랑 함께 무대를 꾸며보신 거잖아요. 기분이 어떠셨어요? 많이 떨리셨나요?
저희 저기 뒤에서 저희 차례 오기를 기다렸는데 저희 팀원들이랑 저랑 다 긴장해가지고 계속 긴장하지 말자, 긴장하지 말자 이러고 있었어요. 계속.
네
คุณยงกวนบอกว่าก็คือยืนอยู่หลังเวทีเพื่อที่จะรอคิวของทีมผมใช่ไหมครับทุกคนตื่นเต้นมากๆก็เลยช่วยกันพูดว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องตื่นเต้นอย่างเงี้ยครับอยู่ข้างหลัง
และทีมยุนมินเลยครับทีมยุนมินเป็นไงบ้างก่อนออกมาเต้นเมื่อกี้
윤민 씨 팀은 어 떠셨어 요?
เด็ก
ดีใจที่ได้มาประเทศไทยครับ 일단 태국에 와서 너무 좋았고
네.
오랜만에 굉장히 설렜던 것 같습니다.
เด็ก
เขาบอกว่าตื่นเต้นก็ไม่เป็นไรแต่แค่ดีใจมากที่ได้อยู่ในประเทศไทยตอนนี้ก็เลยบอกว่าดีใจมากที่ได้มาประเทศไทย แล้วก็คือรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้มีโอกาสมาเจอพี่ๆแบบนี้
จริงๆตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะนี่คือการโชว์ต่อหน้า คนที่เป็นแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนครั้งแรกเลยผู้ช่อน
우철 씨 는
น้องของเรารู้สึกไงบ้าง
어떠셨나요?
이렇게 오랜만에 팬분들 앞에서 무대를 보여드리는 거라 되게 뜬 막막했습니다.
ไม่ได้มีโอกาสแบบนี้มานานมากๆใช่ไหมครับก็คือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่ได้มีโอกาสยืนแล้วก็ได้แบบ
เด็ก
perform ต่อหน้าพี่ๆแล้วก็แฟนๆทุกคนบอกว่าตื่นเต้นมากๆค่ะ
งั้นผมขออนุญาตถามทั้ง 3 หนุ่มเลยนะครับ ทั้งยงควอนยุนมินแล้วก็อูชอนนะครับ
ค่ะ
โปรเจกต์นี้ถือว่าเป็นโปรเจกต์ระดับประเทศที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างทั้งไทยและก็เกาหลี ในการสร้างบอยแบนด์ขึ้นมา mix รวมกัน 3 หนุ่มจากเกาหลี 4 หนุ่มจากไทยแลนด์รู้สึกไงกับโปรเจกต์ Seven Star บ้าง
세븐스타즈라는 프로젝트가 솔직히 말씀드리면 정말 큰 프로젝트라고 말씀드릴 수 있어요. 태국과 한국의 합작으로 지금 만들어지고 있는데 이렇게 참여하시게 된 거에 대해서 기분이 어떠신지.
우선 저는 여기 오기 전에 한국에서 서바이벌 오디션 프로그램 경험이 있었는데 다시 한번 저에게 이런 기회가 주어진 거에 대해서 너무 감사하게 생각을 하고요.
앞으로 저희의 이야기가 어떻게 그려질지에 대해서 정말 너무 기대도 많이 되고 설레기도 합니다.
เด็ก
ก็คือรู้สึกดีมากๆที่ได้มีโอกาสมาออดิชั่นในประเทศไทย แล้วก็ได้มาถ่ายโปรเจกต์นี้ด้วยกันเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านทราบเนี่ยผมยงควอนเนี่ยก็เคยมีโอกาสที่เข้าร่วมออดิชั่นที่ประเทศเกาหลีมาแล้วรอบหนึ่งนะครับก็คือรู้สึกดีใจมากๆและขอบคุณมากๆที่ได้มีโอกาสนี้ในประเทศไทยแบบนี้นะครับคือตื่นเต้นมากๆแล้วก็รอคอยมากๆอยากเห็นว่า
อืม อืม อืม
ภาพรักอันสุดท้ายเนี่ยเราจะออกมายังไงอย่างเงี้ยครับก็คือรอคอยเจอเหมือนกัน
ก็ต้องติดตาม เนาะเพราะว่ายังไม่รู้ไม่มีใครรู้แล้วครับว่าใครจะตกรอบหรือว่าใครจะอยู่ต่อเพราะฉะนั้นต้องติดตามรายการไปเรื่อยๆนะครับแล้วอย่างยุนมินล่ะครับถามยุนมินนิดนึงว่า
ใช่
เคยมาเมืองไทยก่อนหน้าโปรเจกต์นี้มั้งไหมครับหรือว่าไม่เคยมา
윤민 씨 혹시 태국에 이 프로젝트 참여 전에 와보신 적 있으세요?
아니요, 저는 태국에 처음 와봤습니다.
เป็นครั้งแรกที่ได้มาประเทศไทยครับ
แล้ว นี่คือมาปั๊บอยู่นานเลยอย่างนี้เหรอครับ
처음 오신 건데 엄청 오래 계시는 거네요, 그렇죠?
아, ใช่ค่ะ
กี่เดือนแล้วอ่ะอยู่กี่เดือนแล้ว
몇 달 되셨죠? 지금 몇 개월 되셨죠?
7 เดือน
7 เดือน
7 เดือนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
7 เดือนตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงกับเมืองไทยบ้างอยากรู้
어떠세요? 태국 지내보시니까 어떠신지?
เดี๋ยว
ดีมาก 그리고 일단 태국에서 저희가 이제 태국 멤버들이랑 활동을 할 수 있다는 게 제일 행복한 것 같아요.
รู้สึกดีมากๆที่ได้มาอยู่ประเทศไทย แล้วก็ที่รู้สึกดีใจมากที่สุดคือที่เราจะได้มีโอกาสทำงานกิจกรรมในฐานะศิลปินในประเทศไทย อันนี้คือดีที่สุดอะ
ว้าวอุชนชี
네.
ครับถามมักเน่หน่อยสิน้องสุดท้องเลยปรับตัวกับอากาศบ้านเราได้หรือยังครับ
태국의 적응은 어떠셨는지 지금 태국 많이 덥잖아요. 적응은 충분히 하셨는지 태국에.
แน่นอนครับ
แน่นอนครับ
เหรอบ้านเราก็มีสี่ฤดูนะเขารู้หรือยัง
태국도 4계절 있는 거 혹시 아시죠? 4계절 있잖아요, 태국도.
네. จริงเหรอ
ร้อน
เหรอ
ร้อนมาก
ร้อนมาก
มากมาก
มากมาก
ร้อนมากมากมาก
<laughs> รู้ด้วย
ไม่คือผมเป็นห่วงเขาเนื่องจากว่าเกาหลีเขาก็ร้อนเหมือนกันแต่เขาร้อนสั้นๆไงแล้วเขาก็มีอากาศหนาวมีนู่นมีนี่เปลี่ยนแต่ว่าโอเคใช่ไหมกับอากาศ
왜냐면
ร้อนแบบนี้ตลอด
한국에도 여름은 있지만 솔직히 태국에 비하면 정말 짧은 여름이잖아요. 태국의 여름 겪어보셨는데 어떠셨는지 괜찮으셨나요?
เด้
많이 ร้อนมาก
저 ก็บางทีก็ร้อนมากๆอะค่ะ
แต่ก็โอเคนะถือว่าได้สนุกสนานกันไปเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงทีนี้หนุ่มๆครับวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนอยู่ทุกช่องทุกสื่อเลยอยากให้ฝากรายการนี้กับพี่ๆสื่อมวลชนช่วยบอกต่อให้กับคนอื่นได้มาดูรายการของเราหน่อยครับเรียน เชิญ
지금 많은 기자분들이 오늘 또 와주셨는데 많은 기자분들에게 우리 프로그램 많은 시청 부탁한다고 옆에도 많은 소개 바란다고 한 말씀 부탁드려요.
เด็ก ตัวแทนสักคนหนึ่งก็ได้
한 분이 대표로 해주셔도 될 것 같아요.
오늘 저희 세븐스타즈 기자회견에 바쁘신 시간에도 와주신 기자분들 너무 감사드리고요. 저희 세븐스타즈 저희 유철, 민, 저 포함해서 18명들도 다 열심히 준비하고 있으니까 주변에도 많이 홍보해 주시고 많이 봐주세요. 감사합니다.
ก่อนอื่นอยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่สละเวลาแล้วก็มาในงานวันนี้เพื่อที่จะมาหาพวกผมแล้วก็เขียนข่าวเพื่อพวกผมอะไรอย่างนี้อยากขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะผมจะบอกว่าพวกเรา3คนก็คืออูชอยูมินแล้วก็ผมยงคอนแล้วก็เพื่อนๆอีก18คนเนี่ยตั้งใจทำทุก
ครับ ครับ ครับ
mission แล้วก็เตรียม performance ในทุกๆ mission อยากให้ทุกคนติดตามรับชมด้วยแล้วก็อย่าลืมไปบอกเพื่อนด้วยนะคะบอกต่อด้วยว่ามาชมกันเยอะๆนะคะรายการพวกเรา
สะกิดข้างบ้านสะกิดข้างบ้าน
옆에도 많이 얘기해달라고 많이 봐주시라고.
เด็ ให้มาดูด้วยกัน <laughs> ขอบคุณนะครับปรบมือกับสามหนุ่มดังๆเลย ขอบคุณครับยงควานจุนมินอุชอนขอบคุณนะครับจำสามชื่อนี้ไว้ดีๆจำสามดังเลย เสียงมาเสียงมาเสียงมา ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับให้กับน้องๆสักนิดหนึ่งนะครับ ทุกคนครับ ที่ยืนอยู่ตรงนี้ ทั้งหมดเลย จะมี 4 คน ที่ได้เดบิวต์ร่วมกับ3 member จากเกาหลี ซึ่งจะเป็นใครไม่รู้จริงๆอยู่ที่ตัวน้องๆเองทั้งหมดเลยและก็อยู่ที่การสนับสนุนของคนดูที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับเราขออนุญาตเนื่องจากว่าเรามีทั้ง 18 คนเลยนะครับขออนุญาตให้น้องๆได้แนะนำตัวสั้นๆเนาะให้พี่สื่อมวลชนได้รู้จักว่าใครชื่ออะไรยังไงแบบไหนบ้างนะครับอ่ะเรียนเชิญคนแรกเลยครับ
สวัสดีครับ ผมมีฮันนี่บีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมบอสครับ ผมบอสนะครับ ถ้าอยากโดนกอดก็มาหาผมนะครับ
สวัสดีครับผมกีตาร์นะครับผม ก็ ฝากติดตามแล้วก็เชียร์ให้กำลังใจพวกเราทั้ง 18 คนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมสุกัสครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเจมส์ซีนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมชื่อป่านะครับผม อย่าลืมเข้ามาหลงป่ากันเยอะๆนะครับ
นี่คือเหมามาจากหน้า RCA เลยนะเนี่ย
คนละ20 20
สวัสดีครับโอ๊คนะครับปัญจักปัญจักโอบโอบอิมิดา ครับ สวัสดีครับ โอมครับ ครับ แค่นี้แหละครับ
ครับ สวัสดีครับผมชื่อนัทครับ
สวัสดีครับ ผมเจมส์นานะครับผม ก็เข่าลงให้แล้วยังไม่หายเจ็บเลยนะครับ โอ้โหครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ พีนัทบัตเตอร์นะครับ และตอนนี้ก็ยังไม่เคยกลัวใครเลยครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อปอสนะครับผม ถึงชื่อจะปอสแต่ก็ไม่ได้ปอสเสมอนะครับผม นะ
สวัสดีครับปอนนะครับผม ช่วยโหวตแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมกับเพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
ดีมาอาริยะสมเนอริยะ สวัสดีครับผมโชกุนครับ
เป็นไงเป็นไง
สวัสดีครับถังเบียร์นะครับผมฝากเชียร์ทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมโยโย่นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับผมชื่อทอยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมและก็เพื่อนๆด้วยนะครับผม
สวัสดีครับเต้ยครับ ฝากเชียร์พวกเราทั้ง 18 คนด้วยนะครับ
และนี่คือ 18 และก็ 18 เด็กไทยที่มีความตั้งใจมาก ๆ กับรายการ Seven Star เลยครับ
드디어 이렇게 우리 한국인 멤버 3명과 태국인 멤버 18명이 함께 모였어요. 대표님이 대표로 우리 모든 멤버들에게 하고 싶은 말씀이 있으신지.
일단 여러분 어떠세요? 저는 보고 있으면 굉장히 뿌듯한데.
คุณลิมถามพี่ๆทุกคนว่าเป็นไงบ้างครับ น้องๆพวกเราเป็นไงบ้าง เพราะว่าผมอะแค่ยืนมองอะรู้สึกปลื้มประทับใจมาก
ทุกคนรู้สึกไงครับ รู้สึกดีไหมครับมีปรบมือดังๆ Very happy.
아주 좋으시네요.
เด็ก
저는 솔직히 이 친구들이 처음부터 이제 발전해 나가는 모습들을 봤기 때문에 정말 많이 노력을 했거든요. 그래서 되게 정도 많이 들었고, 그래서 너무 열심히 해주고 있어서 너무 고맙고, 지금처럼 다치지 않고 끝까지 최선을 다했으면 좋겠습니다.
คุณลิมก็บอกว่าเจอเพื่อนๆทุกคนนี้ตั้งแต่วันแรก คุณลิมเห็น moment ทุก moment ที่พวกเขาเจริญเติบโตมา บอกได้เลยว่าทุกคนตั้งใจมากๆ เพื่อที่จะได้มาเป็น Seven Star อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน เพราะว่าตอนนี้คือหลงรักทุกคนหมดแล้ว คือใจอยู่กับทุกคนหมดแล้ว ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคน อยากให้ตั้งใจแบบที่ทำกันอยู่เหมือนตอนนี้
เดเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับส่งกำลังใจได้ในทุกๆสัปดาห์ ติดตามดูรายการสดๆได้แล้วให้กำลังใจหนุ่มๆได้นะครับ
매주 매주 봐주시고 네, 함께 응원해주시고 많은 투표도 부탁드린다고 말씀하셨어요. 네.
<laughs> เราให้หนุ่มๆบ้างดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นยงฟอนยุนมิน และก็อูชอนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เรามี 18 คนที่อยู่ด้านหลัง และเป็น 18 คนที่จะต้องมาร่วมเต้นร่วมทีมร่วม mission ไปกับเรา ให้ทั้ง 3 คนให้กำลังใจเพื่อนๆทั้ง 18 คนหน่อยสิครับ
우 리 한국인 멤버 세 분도 네, 한 분씩 우리 태국인 멤버 18분에게 응원의 한 말씀씩 네, 부탁드릴게요.
เด
우리 열심히 해서 좋은 무대를 만들어가도록 같이 노력합시다. ทุกคนสู้ๆนะครับ
อยากจะบอกทุกคนสู้ๆนะครับ แล้วก็เรามาตั้งใจเตรียม performance แล้วก็ทำ mission แต่ละอันไปให้เต็มที่เลยนะคะ
อีกหลาย EP อีกหลาย mission มากๆยุนมินชิ
벌써 다들 정이 많이 들어서 보고만 있어도 즐거운데 계속 이렇게 행복하게 지내면 좋겠습니다. สู้ๆ
ตอนนี้รู้สึกว่าใกล้ชิดกันทุกคนเป็นเพื่อนกันทุกคนไปแล้วอะคือรักทุกคนเลยนะคะก็คืออยากให้ทุกคนสู้ๆตั้งใจทำเต็มที่เลยนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆ mission
น่ารักมากๆเลยครับยงควอนชิ
앞으로 결과가 어떻게 될지는 모르겠지만 서로 열심히 하면은 다 각자 좋은 기회, 좋은 결과가 있을 거라고 생각합니다. 수수!
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าผลการตัดสินสุดท้ายจะเป็นยังไงนะคะแต่ก็อยากให้ทุกคนเต็มที่ตั้งใจในทุกๆ mission เพื่อที่จะได้ผลการตัดสินอันสุดท้ายที่เรารู้สึกพอใจแล้วก็happy ด้วยนะคะ
แต่อย่างที่บอกนะครับว่าตอนเริ่มต้นเราได้เห็นแล้วนะครับในส่วนของ VTR ว่าเรามีทั้งโปรดิวเซอร์ที่มีชื่อเสียงมากๆ เรามีทั้ง mentor ที่โด่งดังมากๆ แล้วก็ทุกคนในเมืองไทยรู้จักเป็นอย่างดี แล้วเราก็มีทั้ง Special Guest ที่น่ารักมากๆด้วย อยากให้พูดถึงทั้งหมดที่เราได้ดูใน VTR แนะนำกันหน่อยดีกว่าครับว่าจะสนุกสนานขนาดไหนเจอกับพวกเขาอะไรแบบนี้เนี่ย
네, 윤민 씨, 아까 영상에서도 봤는데 우리 프로듀서분도 그렇고 멘토님들도 그렇고 special guest도 그렇고 정말 특별한 분들이세요.
네.
네, 소개 한 말씀과 촬영 때 어떠셨는지 궁금하시다고.
네, 정말 김준수 선배님, 그리고 영재 선배님, 그리고 뱀뱀 선배님, 그리고 저희 프로듀싱을 맡아주신 준케이 선배님, 그리고 박지훈 선배님까지 이제 저희를 위해서 정말 많이 사랑을 주셨는데 그만큼 더 보답을 해서 멋진 모습 보여드리도록 하겠습니다. 감사합니다.
อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะก็คือ mentor เนี่ยรู้สึกดีมากๆเลยนะคะมีทั้งคุณคิมจุนซู คุณยองแจ คุณแบมแบมคุณปาร์คจีฮูที่เป็นรุ่นพี่ทุกคนเลย แล้วก็ที่สำคัญโปรดิวเซอร์ชื่อดังนะคะคุณจุนเค รู้สึกโชคดีมากๆที่ได้มีทีมดีๆแบบนี้มาสนับสนุนพวกเราตลอดนะคะพวกเราก็เลยจะตั้งใจเต็มที่ด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับติดตามรายการดีๆนะครับให้ตัวแทนของ3 member จากเกาหลีฝากรายการครั้งสุดท้ายให้กับพี่ๆสื่อมวลชนดีกว่าสักคนหนึ่งใครก็ได้
우리 멤버 중에 한 분이 대표로 마지막으로 많은 신청 부탁드린다고 한 말씀 부탁드릴게요.
네.
저희 18명 후보생들과 저희 우철이, 민희, 저 항상 열심히 하고 최선의 결과를 가지고 올 수 있도록 열심히 하고 있으니까 많은 시청과 관심, 사랑 부탁드립니다. 감사합니다.
พวกเรา 18 คนรวมถึงคุณอูชอ คุณยุนมิน แล้วก็คุณยงฮอนด้วย พวกเราทั้งหมดเนี่ยตั้งใจในทุกๆ mission นะคะ คืออยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้พวกเราเยอะๆเลยนะคะ
ลิมชีต้องให้คุณลิมนั่นแหละครับในการที่จะฝาก Seven Star ที่คุณลิมตั้งใจมากๆผมเชื่อว่าคุณลิมตั้งใจมากๆฝากกับพี่สื่อมวลชนรวมไปถึงโปรเจกต์ต่างๆของ Canada Entertainment ในปีนี้ด้วยเรียนเชิญครับ
이 기회를 들어서 이제 기자분들께 세븐스타즈 많은 부탁드린다고 말씀드리고 앞으로 가나다의 엔터테인먼트에 어떤 계획이 있으신지.
네.
일단 저에게도 이 프로그램은 굉장히 새로운 도전이었거든요. 그래서 처음에는 우여곡절도 많았고
네.
되게 힘든 과정을 거쳤지만 주변에서 이제 좋은 멘토들, 지인분들이 많이 도와주셔서 지금 이 자리까지 온 것 같고요. 그리고 아직도 보여줄 게 너무 많기 때문에 정말 기대 많이 하셔도 되고 저희 가나다 ENT도 앞으로도 태국에서 정말 많은 공연과 또 다른 프로그램들을 제작할 예정이니까 많이 지켜봐 주셨으면 좋겠습니다. 감사합니다.
สำหรับ Seven Star เนี่ยครับตอนเริ่มต้นคือมันอาจจะไม่ได้ง่ายเลยนะคะแต่ก็คือรู้สึกโชคดีมากๆที่ได้มี partner ที่ดี มีทีมงานที่ดีในประเทศไทย รู้สึกโชคดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ตั้งใจทำเต็มที่เพื่อ Seven Star อีกครั้งหนึ่งนะคะคืออย่างที่บอกพวกเราจะตั้งใจทำในทุกๆ
ครับ
EP และทุกๆ mission ที่ทุกคนดูอยู่นี้ยังจะมีหลายโชว์แล้วก็หลายภาพหลายมุมที่ทุกคนยังไม่เห็น ก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามดู แล้วก็ของ Canada Entertainment ก็เหมือนกันนะคะพวกเรากำลังเตรียมในหลายโปรแกรม แล้วก็หลายคอนเสิร์ตที่กำลังจะมีทั้งคอนเสิร์ตทั้งอีเวนต์ fan meet อยากให้ทุกคนติดตามด้วยเหมือนกันค่ะ
ยังไงก็ฝากรายการนี้ด้วยนะครับกับ Seven Stars นะครับคุณผู้ชมครับผมจะบอกแบบนี้ทั้งหมด 18 คนจะถูกคัดเหลือแค่ 4 คนสุดท้าย 4 คนสุดท้ายมายังไง 2 คนจะมาจากการเลือกของ member ทั้ง 3 คนของเกาหลี 2 คนนะครับจะถูกเลือกจาก Members ทั้ง 3 คนจากเกาหลีและอีก 2 คน จะมาจากการโหวตของคุณผู้ชมที่คิดว่าเด็กไทย 2 คนนี้เหมาะสมกับการเป็นสมาชิกของ Seven Stars วิธีการก็คือให้ทุกคนโหวตผ่านแอปพลิเคชัน Idol Champ ครับคะแนนโหวตจะมี 2 ส่วนด้วยกัน 1. คะแนนโหวตสะสม 4 รอบจะคิดเป็น 40% และ 2 คะแนนโหวตอีก 60% จะมาจากคะแนนโหวตในรอบไลฟ์สดนะครับย้ำว่าคะแนนโหวตสะสมจะถูกนำมาคิดคะแนนในรอบสุดท้ายเท่านั้น ย้ำอีกทีนะครับคะแนนโหวตสะสมจะถูกนำมาคิดคะแนนในรอบสุดท้ายเท่านั้นไม่มีผลกับการประเมินคะแนนในแต่ละ mission รางวัล นอกจากผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงสุดในรอบ 1-3 จะได้รับ airtime ในการโปรโมทในรายการ Seven Stars เพิ่มขึ้นมากกว่าคนอื่นๆเข้าใจตรงกันนะครับคะแนนโหวตสูงสุดในรอบ 1-3 จะได้ airtime ในการโปรโมทในรายการ Seven Stars มากกว่าคนอื่นๆเราเปิดให้เปิดรอบโหวตที่ 1 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะปิดโหวตในวันที่ 31 กรกฎาคมเวลา 5 ทุ่ม 59 นาที คุณสามารถสนับสนุนศิลปินที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับความเป็น Seven Stars ได้นะครับผ่านทางแอป Idol Champ รายละเอียดเพิ่มเติมครับติดตามได้ที่ Twitter @idolchamp_th นะครับฝากรายการนี้ไว้ด้วยจริงๆทุกคนตั้งใจมากและมันจะเป็นรายการที่พลิกโฉมเลยเด็กไทยจะได้โกอินเตอร์จริงๆผ่านรายการ Seven Star แน่นอนโอกาสนี้ผมเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพความประทับใจของทั้งหมดบนเวทีไว้ก่อนเลยนะครับเรียนเชิญครับหนุ่มๆมาข้างหน้าหน่อยเลยครับเรียน